เอาจริงดิ
ไม่มีทางเลือกแล้วจะไปกู้เขาก็เสียดอกจะไปเอาเงินออกก็ไม่ได้ดอกนี่แหละเป็นวิธีที่ดีที่สุด อ้าวเข้าที่ช่างปูนเสร็จแล้วนะ
แม่ทำไรอ่ะ
เอาก็ผสมปูนดิไม่เห็นหรือไง
เอ้าแล้วทำไมแม่มาทำเองอ่ะแม่เป็นช่างเหรอ
แม่มาช่วยทำอ่ะมันก็เสร็จเร็วขึ้นใช่ไหมแล้วมันก็ประหยัดค่าแรงเข้าใจไหม
อ๋องก
ไม่ได้งกอ้าวแล้วมาทำอะไรเนี่ยหิวเหรอ
เปล่าเขาจะมาบอกว่าโรงเรียนหนูอ่ะจะเปิดแล้ว
ฮะ โรงเรียนจะเปิดแล้วเหรอตายแล้วขึ้นป.1 ด้วยไหนจะชุดนักเรียนใหม่รองเท้าใหม่เครื่องเขียนอุ้ยหมดเยอะแน่เลย
หนูจะมาบอกแค่นี้แหละหนูไปแล้ว
โอ้ตาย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 จะเปิดเทอมแล้วไหนจะชีต้าอีกน้ำขิงอีกชิวด้วยโอ้ยงานนี้ใช้เงินอย่างนั้นเลยโอ้ยช่างฉันไปแล้วนะเดี๋ยวฉันไปหาเงินก่อน
มีเสื้อใหม่กางเกงใหม่รองเท้าใหม่ถุงเท้าใหม่
ชีต้าโรงเรียนจะเปิดแล้วว่ะชุดนักเรียนชุดเก่าอะยังใส่ได้อยู่ใช่ปะ
มันก็ใส่ได้อยู่เลยแม่แม่ซื้อใหญ่สักขนาดนั้น
โล่งอก
แต่หนูขึ้นม.1 แล้วแม่ทุกอย่างอะต้องเปลี่ยนใหม่หมด
ฮะเปลี่ยนใหม่หมดโอ้ เสื้อ กางเกงรองเท้าถุงเท้าโอ้ เงินทั้งนั้นเลย
ยังแม่ยังไม่หมดแค่นั้นนะแม่ยังมีเครื่องเขียนกระเป๋าอุปกรณ์การเรียนเยอะเลยแม่
พอเลยหยุดหยุดไม่ต้องพูดจะเป็นลมแล้วพี่ชิวอยู่ไหน
อ๋อพี่ชิวเหรอนู่นนะแม่ออกกำลังกายอยู่อะ
ว้าชิวก็เปิดเทอมต้องใช้อะไรมั่งเนี่ยไปคุยกับชิวดิ ชิวหยุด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 
อะไรแ
ชิวเปิดเทอมพร้อมน้องใช่ปะแล้วชุดนักเรียนอะยังใส่ได้อยู่ปะ
ชุดนักเรียนเราแม่ ไม่ต้องห่วงเลยแม่ใส่ได้อีก3 ปีอ่ะก็แม่อ่ะซื้อตัวใหญ่ซะขนาดนั้นน่ะ
เออใช่ ชิวอยู่ม.6 ใช่ไหมชิวไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องแบบใช่ไหม
ใช่แม่ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยเสียค่าหนังสืออย่างเดียว
เสียค่าหนังสือยังพอทน โล่งอก
แต่แม่ เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งโล่งใจไป น้ำขิงอ่ะขึ้นม.4 แล้วแม่ชุดอ่ะเปลี่ยนใหม่หมดเลย เราจะบอกเลยฮะ ชุดนักเรียนน้ำขิงอ่ะโคตรแพงเลยของผู้หญิงอ่ะ
ฮะ น้ำขิงขึ้นม.4 เปลี่ยนชุดใหม่หมดเลยโอ้ยชิว พอ แม่จะเป็นลม3 คนซีซ่าขึ้นป.1 ชีต้าขึ้นม.1 ขิงม.4 โอ้ยตายโอ้ย จะเอาอะไรไปจำนำทองก็ไม่มีโอ้ยตายแน่ๆเลยอะเดี๋ยวแม่ไปคุยกับน้ำขิงก่อนนะโอ้ยเป็นลม
ดีนะที่ปีนี้เรายังไม่ขึ้นมหาลัยไม่งั้นแม่ตายแน่
โอ้โห ทำไมราคาชุดม.ปลายมันแพงจัง ถ้าแม่รู้อ่ะ แม่บ่นตายแน่เลย
น้ำขิงน้ำขิงน้ำขิงอยู่ไหนน้ำขิงเอ้าน้ำขิงน้ำขิง
โอ้โห ค่าหนังสือตั้ง4,000 กว่าบาท
น้ำขิงปีนี้ขึ้นม.4 แล้วชุดนักเรียนเปลี่ยนใหม่หมดเลยเหรอลูก
หนูกำลังจะบอกแม่เลย
น้ำขิงแล้วใส่ชุดของม.3 ไม่ได้หรอต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลยเหรอ
ไม่ได้แม่ ชุดนักเรียนอ่ะมันคนละแบบกัน แล้วเนี่ยหนูไปดูมาแล้วอ่ะชุดนักเรียนโคตรแพงเลย แต่ที่แพงกว่าชุดนักเรียนนะ ก็คือค่าหนังสือแม่ตั้ง4,000 กว่าบาท
ฮะน้ำขิงหนังสือตั้ง 4,000 กว่าบาทชุดนักเรียนก็ใส่ของเก่าไม่ได้ต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลยโอ้ยน้ำขิงแม่ต้องตายแน่ๆเลยโอ้ยทำไงดีอะ
แม่แม่แม่อย่าเพิ่งตกใจไป ยังดีอยู่นะที่รองเท้าอ่ะไม่ต้องเปลี่ยน แต่ของที่เหลือต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลยแม่
ฮะน้ำขิงรองเท้าคู่เดียวมันดีตรงไหนน้ำขิงหยุดพูดก่อนเดี๋ยวแม่ขอคำนวณก่อนว่าแม่จะต้องใช้เงินเท่าไหร่แล้วแม่จะต้องไปหาเงินจากตรงไหน โอ้ยลูกงี้ไม่น่ามีลูกเยอะเลยโอ้ยจะเป็นลม
โห เข้าใจมนุษย์แม่ทุกคนเลย โอ้โห ค่าเรียนพิเศษอีกตั้ง2,000ยังไม่ได้บอกแม่เลยเนี่ย ตายแน่เลย
จะเป็นลมลูกจะเปิดเทอมทีไหนจะค่าเทอมค่าหนังสืออุ้ยนี่จะค่าชุดนักเรียนอีกมีหลายคนก็ต้องเป็นภาระหูยสงสารแม่ทุกคนจริงๆเลยอะมันไหลจะยกเลิกสักทีนะชุดนักเรียนเนี่ยโอ้ยจะเป็นลม เนี่ยนะจะเอาหม้อกับกระทะไปจำนำก็ไม่ได้อีกถ้าเอาไปจำนำ ก็ไม่มีอะไรทำกับข้าวโอ้ย ต้องหาเงินโอ้ยจะเป็นลมโอ้ย
แม่แล้วจะพาพวกน้องๆไปซื้อของเลยไหม
แม่ต้องรีบไปซื้อแล้วจะได้เตรียมตัวทัน
รีบไปซื้อเร็วแม่เราไม่ทันคนอื่นเขา
แม่หนูลืมบอกไปยังมีค่าเรียนพิเศษอีก 2,000 นะแม่
มีค่าเรียนพิเศษอีก 2,000 โอ้ยแม่จะเป็นลม
โอ้ยแม่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยๆคิดแม่ค่อยๆคิดก็ได้ ป่ะไปซื้อได้เลยป่ะโอ้ยไม่เป็นลมไม่เป็นลม
เดินไม่ไหว
ไปไปไป ใจเย็นแม่ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นไป
โอ้ยแม่จะเป็นลม
โอ้ยเดี๋ยวเป็นลมนะแม่ดีนะปีนี้ชุบไปเข้ามาหาลัยแม่ได้ขายไตแน่
แม่แล้วแม่จะเครียดอะไรเนี่ยแม่ก็มีตังค์ส่งพวกเราเรียนอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
ไอ้มีมันก็พอมีแหละลูก แต่แม่ว่ามันลึกไป
ขอโทษแม่
มันก็มีแหละลูกแต่แม่ทำใจไม่ได้ มันเยอะ
ไปแม่ไปธนาคารกันไปเบิกเงินนะแม่
ไม่ได้ไม่ได้ถ้าแม่ไปเบิกเงินมาแม่ก็ไม่ได้ดอกอะสิไม่ได้เลยไม่ได้เลย
โอ้โหกูไม่ได้ดอกอีกแล้วจะเอาตังค์ที่ไหนไปซื้อของอะแม่
ไปกู้เขาไงแม่
โอ้ยไปกู้เขาก็เสียดอกอะสิไม่เอา
แล้วจะเอาไงอะแม่จะเอาตังค์ที่ไหนซื้อชุดนักเรียนอะอีกไม่กี่วันอะก็เปิดเทอมแล้วนะแม่
เอาไงอะเหรอ อ๋อ ได้ เดี๋ยวแม่จัดให้
เอาจริงดิ
ไม่มีทางเลือกแล้วจะไปกู้เขาก็เสียดอกจะไปเอาเงินออกก็ไม่ได้ดอกนี่แหละเป็นวิธีที่ดีที่สุด จะมาห้ามแม่ทำไมเนี่ย เนี่ยค่าชุดนักเรียนของพวกเรา
แม่ไม่เสียดายเหรอเก็บมาตั้งนานเลยนะ
นั่นดิเป็นปีเลยนะแม่
แม่อย่าทุบเลยเสียดายออกจะสวยจะตาย
แล้วจะให้แม่ทำยังไงล่ะ ตังเงินสดแม่ไม่พอ ก็มีแต่กระปุกนี้นี่แหละ
แม่ไม่มีเงินสดอ่ะแม่ก็ใช้บัตรเครดิตดิไม่เสียดอก50 วันเลยนะแม่
เออใช่ แม่มีบัตรเครดิตนี่นะ ฟรีดอกเบี้ย50 วัน แถมกระปุกก็ไม่ต้องทุบด้วย
ใช่แม่
เอาไงแม่ แล้วอ่ะจะทุบอีกไหม
แม่ไม่ทุบแล้ว แม่ไปใช้บัตรเครดิตดีกว่า แถมถ้าแม่ใช้บัตรเครดิตนะ แม่ได้คะแนนสะสมเอาไปแลกของได้อีก
โอ้โหแม่พูดขนาดนี้ถ้าบัตรเครดิตแบงค์ไหนสนใจก็ติดต่อได้นะครับ
ใช่ครับเพราะเรารับหมดครับ
ใช่ค่ะ แบงค์ไหนสนใจเป็นสปอนเซอร์มาได้เลยนะคะ พวกเราพร้อม ไปได้แล้ว แม่จะเอาลูกรักแม่ไปเก็บ
โล่งไปที
เกือบไปแล้วเนาะ
โอ้ยโดนทุบซะ
ไปซื้อชุดนักเรียนกัน เดี๋ยวแม่จัดให้
ไป